สวัสดีครับชาวราศีมีนผู้ลึกซึ้งยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้ผมจะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีมีนกันครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวกับปรากฏการณ์ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน ซึ่งให้ความหมายของดาวที่เรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนี่เองนะครับแล้วก็ตรงนี้มีดาวพระเกตุเลข9ร่วมอยู่ในราศีมิถุนด้วยนะครับแถมยังตรีโกณถึงพระราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศของชาวราศีมีนอีกด้วย เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นี้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งหมายถึงสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อการเดินทางระยะสั้น และมรณะซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางไกลๆนะครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของคุณก็คือเป็นดาวตนุลักษณ์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพตนุ และยังเป็นดาวเจ้าเรือน ในเรือนการงานก็คือกัมมะด้วยนะครับ ทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์นะครับได้โคจรมาเจอกันในเรือนพันธุซึ่งหมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยครอบครัวและรวมถึงแม่ด้วยนะครับ สำหรับมาตรฐานของดาว ในกลุ่มนี้นะครับดาวแรกก็คือดาวศุกร์เลข6ครับดาวศุกร์ได้มาตรฐานที่เรียกว่าจุลจักรครับ จุลจักรคือตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามกับมหาจักรมหาจักรคือความต้องเหนื่อยยากเพื่อจะเติบโตขึ้นเป็นใหญ่นะครับเพื่อจะสำเร็จ ส่วนจุลจักรก็หมายถึงความสำเร็จที่จะมาจากการค่อยๆลงมือทำนะครับก็จะเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็จะไม่เหนื่อยมากเท่ากับมหาจักร แต่อย่างไรก็ตามผลสำเร็จก็จะออกมาดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงส่งเท่ามหาจักรเขานะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผลจะไม่สำเร็จนะ นอกจากนี้แล้วดาวศุกร์ที่เป็นจุลจักรนี้เป็นเรื่องของการลงมือทำดังนั้นเนี่ยจะไม่ได้หมายถึงโชคฟลุกที่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับเป็นความสำเร็จที่เรียกว่านำไปสู่สิ่งที่มั่นคงยั่งยืนในระยะยาวครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีครับ เลข5ตรงนี้ในราศีมิถุนพฤหัสบดีได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชและปรเกษตรนะครับก็คือตำแหน่งประนะครับ อุจจาวิราชหมายถึงโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าอย่างสูง แต่ระหว่างทางนั้นอาจจะเรียกว่าต้องเจอกับความติดติดขัดขัดของความเป็นประบ้างนะครับอาจต้องเจอความเหน็ดเหนื่อยเจออุปสรรคบ้างนะทำแล้วก็อาจจะมีความไม่ต่อเนื่องนะครับ ต้องใช้ความอดทนมานะพยายามครับแล้วก็สุดท้ายจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ ส่วนอีกดาวครับที่เกี่ยวข้องก็คือพระราหูครับเลข8นะครับที่เป็นเกษตรอยู่ในภพวินาศของชาวราศีมีน พระราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยจะส่งผลในทางลับนะครับในทางที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องของอำนาจบารมีมีความมั่นคงครับ สิ่งที่ อยู่ด้านหลังคุณแม้ว่าคุณอาจจะสนใจหรือไม่ได้ใส่ใจมากนักแต่เรียกว่าเป็นสิ่งที่มั่นคงแล้วก็ทำให้คุณมีความสามารถในการสร้างฐานะได้อย่างชัดเจนขึ้นครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภพพันธุของคุณนะครับก็คือเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยครับ เมื่ออ่านรวมกันหมายถึงคุณจะต้องมีความมานะพยายามนะครับมีการเรียกว่า เหนื่อยหน่อยนะครับแต่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงครับ เรามาว่ากันในเรื่องแรกเลยครับเรื่องของการงานและครอบครัวครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานและเรื่องครอบครัวเป็นพิเศษครับ เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณ และดาวการงานก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับมาอยู่ในเรือนพันธุนะฮะแล้วก็มาอยู่ร่วมกันกับดาวศุกร์นะครับ จึงเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่และผลลัพธ์ก็จะออกมาดีครับ นอกจากนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินหรือการดูแลครอบครัว ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจให้กับคุณครับ การที่ดาวพฤหัสและดาวศุกร์ได้โคจรมาเจอกันในเรือนพันธุนี้ ยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำธุรกิจที่บ้านหรือมีรายได้ที่เป็นเกิดจากช่องทางที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยและโชคลาภครับ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการลงทุนเกี่ยวกับบ้านหรือที่ดินครับ หากคุณกำลังคิดที่จะซื้อบ้านใหม่ปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือขายอสังหาริมทรัพย์ถือเป็นจังหวะที่ดีมากๆครับเพราะว่าดาวพันธุนะครับก็คือดาวพระพุธเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับกำลังอยู่ในภพที่เรียกว่าปุตตะนะฮะ ตอนนี้เนี่ย พันธุปุตตะปัตตนิปุตตะดังนั้นให้ความหมายของความเจริญงอกงามของสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ ในช่วงนี้การที่คุณจะได้พบปะเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมก็จะนำมาซึ่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องการงานหรือการลงทุนด้วยครับ ข้อควรระวังครับถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในกลุ่มดาวชุดนี้ครับแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ครับ เรื่องที่1ก็คือการที่พระราหูในเรือนวินาศส่งกระแสถึงดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีอาจทำให้เรื่องไม่คาดคิดหรือเรื่องไม่เปิดเผยเกิดขึ้นได้ครับคุณอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ดาวเสาร์ทับลัคนาของคุณอยู่นะครับ แล้วก็ดาวเสาร์เขากำลังเดินถอยหลังด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีดาวอังคารซึ่งอยู่ในราศีกันกำลังเล็งกับดาวเสาร์อยู่ ก็อาจจะเกิดความขัดแย้งแตกหักรุนแรงได้นะครับในเรื่องของโชคลาภครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะคุณอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้แปลนเอาไว้นะครับอาจจะมีเหตุให้เสียเงินเสียทองนะครับโดยที่ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะช่วงนี้เงินฉุกเฉินนะครับอาจจะจำเป็นสำหรับชีวิตครับ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จะเป็นไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนครับ โดยสรุปแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จจากเรื่องงานและครอบครัวครับ เป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่ทรัพย์คู่โชคจะนำมาซึ่งความมั่นคงและโอกาสดีๆในชีวิตครับ หากฟังแล้วรู้สึกตรงใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราโหรชัดๆโหราศาสตร์7ด้วยนะครับ นอกจากนี้หากต้องการอยากจะสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มขอบคุณใต้คลิป และเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆได้เลยนะครับ ผมหวังว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านครับ ขอปิดท้ายด้วยคำคมที่น่าสนใจจากมาร์คทเวนนะครับ กล่าวว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกกลัว แต่หมายถึงการเอาชนะความกลัวให้ได้ต่างหาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ